ลัคนาราศีพิจิกมิถุนายนนี้ได้โชคลาภก้อนโตขึ้นแท่นเศรษฐี ก็มาพบกับช่องอาจารย์เกรทเทวานะครับ วันนี้นะครับจะเป็นคิวของคนที่อยู่ในลัคนาราศีพิจิกครับมาฟังกันได้เลยนะครับเราจะใช้ดาวจรนะครับของเดือนมิถุนายนนะซึ่งดวงดาวมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายหลายดวงเลยนะครับฟังเป็นแนวทางวางแผนชีวิตได้นะครับแต่ถ้าใครอยากได้แม่นแบบเป๊ะๆเนี่ยนะครับแอดไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้จะมีบอกนะครับอย่างที่ว่าแหละครับเรามาฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้กันรอดก่อนกันไงครับเพราะนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าตัวเรานะครับกับการเงินเดือนนี้จะเป็นเดือนเดียวกันครับที่ตัวเราจะหาเงินได้มากมายเป็นกอบเป็นกำเรียกว่าขึ้นแท่นเศรษฐีร่ำรวยแน่นอนนะครับ เพราะดาวอังคารครับเป็นดาวประจำตัวเราครับไปโคจรร่วมกับดาวพฤหัสบดีดาวการเงินเรานั่นเองได้คู่สมพลด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยครับจะมีลู่ทางช่องทางทำมาหากินได้เงินได้ทองเยอะแยะมากมายเลยก็ว่าได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลุยครับคู่สมพลหมายถึงพลังอันก่อจะเกิดทรัพย์เพราะนั้นต้องเหนื่อยไหมมีเหนื่อยนะครับต้องลุยไหมต้องสู้ไหมต้องสู้ตามสไตล์ดาวอังคารดาวตัวเราอยู่แล้วและนอกจากนั้นเงินยังได้จากความรู้ความสามารถสติปัญญาหรือไปติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไปดีลกับสถาบันการเงินไปดีลกับโรงพยาบาลโรงเรียนใครทำงานที่ติดต่ออะไรพวกนี้สำเร็จหมดเลยนะครับ เรียกว่าดีมากๆเลยดีไปถึงวันที่26มิถุนายนนะครับ ถึงจะเรียกว่าเบาลงไปนะครับเพราะนั้นก็เรียกว่าเกือบทั้งเดือนแหละครับของมิถุนายนนี้นะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัวเราจะมีความสามารถในการหาเงินแต่ก็ต้องบอกนะครับไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ย ปุตตะแปลว่าเป็นระยะสั้นเป็นจ็อบเป็นเคสนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรนะครับทำงานทำโปรเจกต์อะไรหรือจะได้เงินอะไรเนี่ยต้องไวต้องเร็วนะครับอย่าช้าอย่าลีลาอย่าอึดอัดอย่าเนิ่นนานอันนี้จะไม่ได้จะคุยก็คุยเลยจะปิดการขายก็ปิดเลยแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยได้ตังค์แล้วไปได้เลยเพราะฉะนั้นจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเร็วมากเพราะอย่าลืมว่าดาวอังคารอยู่ในภพปุตตะเนี่ยเป็น5แก่ลัคนาเนี่ยก็มีมุมเป็นพินทุบาทด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นทำอะไรรวดเร็ว ทำอะไรมีแผนสำรองด้วยอย่างนี้ยิ่งดีครับ นะจะได้เงินได้ทองเนี่ยเยอะแยะมากมายรวมไปถึงได้จากบุตรบริวารอะไรต่างๆก็ได้ด้วยครับทำไปเลยครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เงินทองหรือจะมีโชคมีลาภมาเสริมได้อีกเพราะอะไรครับเพราะโชคลาภคือดาวพุธ ดาวพุธย้ายแต่วันที่7มิถุนาครับแล้วก็อยู่ยาวไปถึงนู่นเลยครับวันที่26มิถุนาก็เกือบทั้งเดือนเลยเห็นไหมครับถึงจะย้ายออกถึงจะเบาลงเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องการเสี่ยงโชคก็จะกลับมาคึกคักกลับมาดีมากมีโชคมีลาภมั่นคงนะครับ ดาวพุธไปอยู่กับดาวศุกร์แล้วจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับก็คือ20ถึง25นะครับที่พุธกับศุกร์อยู่คู่กันแปลว่าช่วง20ถึง25 5วันนี้เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาอย่าง เหมือนสายน้ำเลยครับมาแบบรัวๆเลยนี่ไงครับ ก็จะได้เยอะ นะครับให้รู้ไว้เลยแต่พอเข้าวันที่26เห็นไหมดาวพุธย้าย ก็เลยจะเบาลงอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมเพราะนั้นมีโชคมีลาภเข้ามาโชคลาภไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยก็ต้องไปสัมพันธ์นะครับกับคู่ครองคนรักเพศตรงข้ามอะไรแบบนี้นะครับถ้าจะเสี่ยงถ้าจะซื้อเนี่ยเราก็เน้นไปซื้อกับ เพศตรงข้ามหรือ2ให้แฟนไปซื้อไปกับแฟนไปด้วยกันอะไรแบบนี้หรือแฟนมีอะไรดีๆมามอบให้เราก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอะไรที่ดีเลยก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมีโชคมีลาภแล้วนะหลังจากที่เงียบไป2เดือนก็ว่าได้นะตอนนี้กลับมาคึกคักนะครับมีโชคมีลาภแต่หลังวันที่26ไปแล้วก็จะเบาลงไปนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเอาเลยครับ7ถึง26ลุยครับโชคลาภจัดเต็มครับ ต่อไปเรื่องการงานครับก็แน่นอนครับดาวการงานเราเดินดีมาตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาแล้วนะครับแล้วก็อยู่ไป1เดือนก็คือถึงกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับวันที่15มิถุนายนย้ายครับเพราะนั้นการเงินต้นเดือนกลางเดือนเนี่ย มีอะไรให้รีบทำก็ลุยลงมือได้เลยนะครับเพราะว่าช่วงเวลาที่ฟังเนี่ยนะครับยังเป็นรอยต่อของพฤษภามิถุนาเนี่ย เรียกว่าดาว การงานย้ายมุมดีแล้วใช่ไหมครับดาวอังคารดาวตัวเองย้ายวันที่17ด้วยเห็นไหมเป็นร่วมกับดาวพฤหัส และดาวศุกร์อีกโอ้โหเรียกว่าการงานมีจังหวะที่โดดเด่นเป็นอย่างมากเพราะฉะนั้นใครทำธุรกิจลุยขยับขยาย เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยได้เลย ใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานหางานได้เลยครับ หรือใครทำงานประจำก็จะมีงานเข้ามามากขึ้นแต่เป็นงานที่จะนำมาซึ่งชื่อเสียงและเกียรติยศเห็นไหมนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองโอ้อันนี้ทายดีเลยหรือจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลในการทำงานเราได้ด้วย นะเพราะฉะนั้นดาวสดใสแต่หลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ยดาวการงานเห็นไหมครับไปเป็นมรณะ ไปได้ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเนี่ย ก็หมายความว่าการงานในหลังกลางเดือนไปแล้วมีเกณฑ์จะต้องทำแบบลับๆทำแบบไม่เปิดเผยหรือไปทำกับแดนไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเดินทางสื่อสารออนไลน์มากยิ่งขึ้นงานเป็นลักษณะของการแก้ปัญหามากขึ้นแล้วจะดี นะครับแล้วไปอยู่ร่วมกับดาวพุธต้องสื่อสารเจรจามากยิ่งขึ้นด้วยลักษณะงาน จากที่ฟังถึงกลางเดือนลุยปลายเดือนกลางเดือนไปแล้วอาจจะมีเกณฑ์รูปแบบที่แตกต่างไปเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวรับมือเตรียมแผนสำรองไว้ก็จะผ่านได้ครับ ต่อไปเรื่องครอบครัวนั่นก็คือดาวราหูครับที่ผ่านมาเจอดาวพุธกระหน่ำ summer sale ไปเครียดอึดอัดติดขัดไปแล้วนะครับแต่ดาวพุธย้ายไปแล้วในเดือนมิถุนายนนี้มีดาวศุกร์มาครับ ดาวศุกร์จะมานะครับก็คือเรียกว่าวันที่19ถึงวันที่19มิถุนาเลยมากลางเดือนเลยนะครับ ศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเกี่ยวกับ entertain ละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปกินไปเที่ยวอะไรกับ ที่บ้านครอบครัวเนี่ยจะดีขึ้นนะต้องบอกอย่างนี้นะเพราะศุกร์กับราหูเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากมายแต่ที่จะฝากก็คือระวังคนทางบ้านโดนหลอกลวงอะไรเงี้ยเป็นไปได้เช่นมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรไปหาพ่อแม่เราปู่ย่าตายายญาติเราอะไรเงี้ยทำให้เรา ต้องรับภาระไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องฝากหน่อยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วดาวศุกร์มาจากเรือนปัตตานิเห็นไหมก็แปลว่ามีผลต่อหรือจะพาคนรักพาแฟนพาครอบครัวไปกินข้าวด้วยกันหรือปรับความเข้าใจกันได้ก็ได้เหมือนกันเพราะดูนะครับดาวไปอยู่ในเรือนอริดาวอริไปจบในเรือนปุตตะมีเกณฑ์จะทำอะไรร่วมกันกับที่บ้านก็ได้โปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นเห็นว่ามันเป็นปัญหาก่อนแล้วเราก็เอาไปแก้แล้วเราก็ได้อะไรตรงนี้เข้ามานะครับได้เหมือนกันนะในเรื่องของครอบครัวนะครับ ต่อไปเรื่องความรักครับความรักเนี่ย ดาวศุกร์ครับโคจรอยู่ในเรือนอริถึงวันที่19แล้วถึงจะย้ายออกมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยเพราะนั้นมีอะไรก็ปรับความเข้าใจหรือแฟนจะเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ดูแล้วไม่ได้มีอะไรมากหรือแฟนจะเป็นคนไปซ่อมบ้านซ่อมรถให้เราอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับแล้วพอหลังวันที่19ก็เป็นเกษตราธิบดีเห็นไหมอยู่ร่วมกับดาวพุธก็จะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดเนี่ยก็ระวังหน่อยช่วงนี้ยังไม่ใช่จังหวะจะมีเกณฑ์โดนหลอกลวงเคยเจอไหมครับอ้ายคนหลอกลวง บอกว่าโสดแต่มีแล้วโดนหลอกโดนเทตอนนี้อย่าเพิ่งคิดอะไรในเรื่องของ ความรักนะครับให้ค่อยเป็นค่อยไปไปก่อนนะครับ เรื่องลูกเรื่องบริวารอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีครับ เพราะดาวพฤหัส เกษตรในภพปุตตะเนี่ยโหมีงานมีการกระจายให้ลูกน้องทำได้เลยครับจะขยงขยันมากเป็นพิเศษทำแล้วดูดีมากนะ แล้วส่วนลูกก็มีเกณฑ์จะได้เรียนที่ดีมีข่าวดีอะไรร่วมกับลูกหลานบริวารจะนำมาซึ่งข่าวดีให้กับเราเห็นไหมครับเป็นจังหวะที่ดีจริงๆแต่ก็ฝากเรื่องดาวเสาร์นะครับก็คือเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเดินถอยหลังพักองศาอย่าไปเยอะกับเพื่อนมากนะเดี๋ยวจะมีปัญหากันได้นะครับหรือจะเดินทางไปไหนต้องคิดให้รอบคอบเช็คให้ชัวร์ว่าไปจริงไม่งั้นไปเก้อ นะครับได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ แล้วก็ฝากเลขนำโชคไว้ครับ14653ครับ ขอให้ชาวพิจิกนะครับเดือนมิถุนาร่ำรวยกันมากๆเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกดหัวใจด้วยเลยนะครับนะจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับแล้วขอทุกท่านสำเร็จร่ำรวยทุกคนเลยนะครับและใครอยากดูดวงแม่นๆเพราะดูแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับจะบอกได้หมดครับแอดไลน์ @เกตเทวา65ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ